ชั้นกลางอ่ะชั้นกลางให้พี่วิ่งขึ้นไป
ไอ้ที่มันทะลุได้วุฒมึงเห็นป่ะที่มันทะลุได้อ่ะเออเออเนี่ยเนี่ยไอ้เหล็กไม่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 
ที่ที่มันทะลุได้เป็นเหล็กๆอ่ะ ไม่ไม่ข้างบนข้างบน อี
ไอ้บู
อี
อ๋อ
ถ้าชั้นชั้นกลางไม่ก็กลางของมันจริงๆไงเฮียกูเชื่อเลย
ไอ้มึงแม่งขาดใจว่ะไอ้เหี้ย
ชั้นกลางก็กลางของมันจริงๆอ่ะ
แม่งขาด
เออชั้น
มึงเห็น
เชื่อ
กลาง
เหล็กไหม
ใจได้
ชั้นกลาง
เหล็กมันทะลุได้น้องมึงเห็น
ชั้นกลางชั้นกลางชั้นกลาง
ไอ้ตรงกลางอ่ะ
ชั้นกลาง
เออมันเห็นมึงแล้วมันเห็น
ชั้นกลา
มันเห็น
ง
แล้ว
กลางไหน
แล้ว
ไอ้วุฒ
วะ
อุ้ยมันยืนอยู่นะพุทธเอก
ไอ้ ไอ้มึงทะลุเข้าไปดิน้องมันทะลุได้
ไอเนี่ยนะ
โอ้โห
ไม่ใช่
พุทธ
ไม่ใช่
พุทธมึงเคยดูไฮไลท์ไหมพุทธ
ไอ้เหี้ย
มึงเคยดูไฮไลท์ไหม
กูว่าดิ
มันทะลุเหล็กได้
เลขไหนวะ
โคตรปั่นเลยสัส
ไอ้ที่มันเป็นแท่งๆแน่ ไอ้แท่ง
โอ้
ชั้นกลางที่มีคนยืนอยู่อ่ะชั้นล่างจาก
โอ้ยบูธไอ้บูธชั้นกลางน้อง
ไหนอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ชั้นนี้
มึงไม่เคยดูมึงไม่เคยดูไฮไลท์เหรอ
ไอ้
ไม่เคยพี่ตึกก่อสร้างที่ไม่ตั้งดูเลย
ไฮไลท์
เนี่ยเหล็กเหล็กอ่ะเออเนี่ย
เออชั้นกลาง เออชั้นกลาง
มันทะลุได้
ชั้นกลางน้องชั้นกลาง
กลางกลางไอ้เหี้ย
เอ้า
ก็นิด
เออ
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 มึงขับอะไรของมึงมารู้หมดแล้ว
อ่ะ
เอากดตัวเคดิเออ
เอาเอา แม่ง